ลูกขอก้าวตามดังคำสอนพอเพียงเพียงพอ แต่ความรักที่มีให้พ่อ จะไม่มีวันพอเพียง
การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน 4 ด้าน 1. มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง 2. มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม 3. มีงานทำ มีอาชีพ 4. เป็นพลเมืองที่ดี พระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 โรงเรียนบ้านขุนหาญ โรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษารุ่นที่ 3 1. ข้อมูลพื้นฐานของโรงเรียน โรงเรียนบ้านขุนหาญ ตั้งอยู่หมู่ที่ 9 ตำบลขุนหาญ อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 4 เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยมีนายธนสันจำนง ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน 2. ข้อมูลด้านบุคลากรและนักเรียน โรงเรียนบ้านขุนหาญ มีข้าราชการครูทั้งหมด 10 คน พนักงานราชการ 2 คน ครูอัตราจ้าง 3 คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ 1 คน ครูธุรการ 1 คน และนักการภารโรง 1 คน ในปีการศึกษา 2567 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 159 คน โดยแบ่งเป็นนักเรียนชายจำนวน 92 คน และนักเรียนหญิงจำนวน 67 คน โรงเรียนบ้านขุนหาญ มีหมู่บ้านในเขตบริการ 4 หมู่บ้าน คือ บ้านขุนหาญหมู่ที่ 1 บ้านแดงหมู่ที่ 4 บ้านค้อปอหมู่ที่ 5 และบ้านขุนหาญใต้หมู่ที่ 9 ในปีการศึกษา 2562 โรงเรียนบ้านขุนหาญได้เข้าเป็นโรงเรียนนำร่องพื้นที่นวัตกรรมจังหวัดศรีสะเกษในระดับชั้นปฐมวัย จัดการเรียนการสอนแบบมอนเตสซอรี่ และในปีการศึกษา 2563 ใช้นวัตกรรมการเรียนรู้อย่างเป็นองค์รวม Holistic Education ในชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านขุนหาญได้กำหนดทิศทางการพัฒนาคุณภาพการศึกษา เพื่อให้สอดคล้องกับบริบทสถานที่ และชุมชนที่เปลี่ยนแปลงในปัจจุบัน โดยกำหนดวิสัยทัศน์ที่ว่า ภายในปี 2567 โรงเรียนบ้านขุนหาญ ครูมีความรู้ความสามารถในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ผู้เรียนมีความรู้ มีทักษะที่จำเป็น ตรงตามหลักสูตรของสถานศึกษา มีทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ มีคุณธรรมจริยธรรม ตรงตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนมีการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม และมุ่งพัฒนาโรงเรียนให้มีคุณภาพ การกำหนดทิศทางการขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนบ้านขุนหาญ โดยใช้รูปแบบการบริหารงาน 4 ฮักโมเดล โดยนำแนวคิด 3 เสาหลัก 5 กลยุทธ์ ของโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษา มาเป็นกรอบในการขับเคลื่อน และพัฒนาโรงเรียนบ้านขุนหาญดังนี้ เสาหลักที่ 1 ให้เด็กได้เรียนในโรงเรียนที่มีคุณภาพ เสาหลักที่ 2 ให้เด็กได้สำเร็จการศึกษาอย่างมีคุณภาพ ในด้านทักษะวิชาการ ทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ เสาหลักที่ 3 ปลูกฝังวินัยคุณธรรม จริยธรรม เสาหลักที่ 1 ให้เด็กได้เรียนในโรงเรียนมีคุณภาพ การพัฒนาให้มีศักยภาพในการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียนอย่างต่อเนื่อง โดยครูเป็นนักออกแบบ และจัดกระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning เพื่อให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ด้วยตนเอง และนำไปสู่การลงมือปฏิบัติจริง และโรงเรียนได้มีการส่งเสริมให้ครูนำเทคโนโลยีสารสนเทศ มาใช้ในการบริหารจัดการระบบ QInfo เสาหลักที่ 2 ให้เด็กได้สำเร็จการศึกษาอย่างมีคุณภาพ ในด้านทักษะวิชาการ ทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ การพัฒนาผู้เรียนในระดับชั้นประถมวัย โดยจัดการเรียนการสอนแบบมอนเตสซอรี่ ในชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ใช้นวัตกรรมการเรียนรู้อย่างเป็นองค์รวม Holistic Education สรุปผลการเปรียบเทียบด้านวิชาการของโรงเรียนบ้านขุนหาญ ย้อนหลัง 3 ปีจนถึงปัจจุบัน ร้อยละของนักเรียนที่มีผลสัมฤทธิ์การเรียนแต่ละรายวิชา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 3 ปีย้อนหลังดังนี้ ปีการศึกษา 2564 ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 80.73% ปีการศึกษา 2565 ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 77.58% และปีการศึกษา 2566 ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 79.44% 2. ผลการประเมินการทดสอบความสามารถ ด้านการอ่านออกของผู้เรียน Reading Test RT ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ย้อนหลัง 3 ปี ด้านความสามารถด้านการอ่านออกเสียง ปีการศึกษา 2564 ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 79.93% ปีการศึกษา 2565 ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 75.52% ปีการศึกษา 2566 ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 88.66% ความสามารถด้านการอ่านรู้เรื่อง ปีการศึกษา 2564 ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 78.06% ปีการศึกษา 2565 ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 94.11% และปีการศึกษา 2566 ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 94.8% ปีการศึกษา 2566 ผลการทดสอบความสามารถด้านการอ่านออกของผู้เรียน RT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ด้านการอ่านออกเสียงและการอ่านรู้เรื่อง มีคะแนนเฉลี่ยรวมสูงกว่าระดับประเทศ 3. ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน Ordinary National Educational Test หรือ ONET เปรียบเทียบผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน ONET ผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ย้อนหลัง 3 ปี คะแนนเฉลี่ยผลการทดสอบ รายวิชาภาษาไทย ผลต่างคะแนนเฉลี่ยบวก 1.81% รายวิชาภาษาอังกฤษ ผลต่างคะแนนเฉลี่ยบวก 0.66% รายวิชาคณิตศาสตร์ ผลต่างคะแนนเฉลี่ยบวก 7.34% รายวิชาวิทยาศาสตร์ ผลต่างคะแนนเฉลี่ยบวก 5.88% ปีการศึกษา 2566 ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทั้ง 4 สาระ มีคะแนนสูงกว่าระดับประเทศ ได้แก่ วิชาภาษาไทย คณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ มีคะแนนเฉลี่ยต่ำกว่าประเทศ ได้แก่ วิชาภาษาอังกฤษ เสาหลักที่ 3 ปลูกฝังวินัยคุณธรรมจริยธรรม โดยเน้นผลสัมฤทธิ์โครงงานคุณธรรมจริยธรรม ที่นำสู่วินัยเชิงบวก โรงเรียนบ้านขุนหาญ ได้มีการขับเคลื่อนกลยุทธ์ สู่การปฏิบัติงานในรูปแบบของโครงการ และการดำเนินงานกิจกรรมการเรียนรู้ การพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมอย่างต่อเนื่องตลอดมา โดยเน้นรูปแบบ ปัญหาที่อยากแก้ ความดีที่อยากทำ เพื่อสนองพระราชกระแสรับสั่ง ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรที่ว่าช่วยกันสร้างคนดีให้บ้านเมือง โดยโรงเรียนดำเนินกิจกรรมเพื่อส่งเสริมและพัฒนาวินัย คุณธรรมจริยธรรมของนักเรียน ครูและบุคลากรในโรงเรียน โดยการแทรกเสริมเพิ่มเติม ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ และจัดกิจกรรมโครงงานคุณธรรมของแต่ละชั้นเรียน เพื่อให้นักเรียนได้แสดงออกและพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม โดยมีคุณธรรมเป้าหมายของโรงเรียนบ้านขุนหาญคือ โครงการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ในการอบรมคุณธรรมจริยธรรมนักเรียน โรงเรียนบ้านขุนหาญ ในครั้งนี้ โดยได้รับความเมตตาจากพระครูธรรมสมพล ปัญญาพโร เจ้าอาวาสวัดป่าประชาสามัคคี ตำบลขุนหาญ มาให้ความรู้แก่ผู้เข้าอบรม โครงงานขุนหาญรับประทานเยี่ยม เป็นโครงงานที่ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากเดิม นักเรียนส่วนใหญ่เดินเข้าแถวไปรับประทานอาหารไม่เป็นระเบียบ แซงคิว และพูดคุยกันในขณะรับประทานอาหาร ดังนั้น โรงเรียนจึงเห็นความสำคัญในเรื่องระเบียบวินัยของนักเรียน ซึ่งเป็นเรื่องที่จะส่งผลต่อผู้เรียนในทุกด้าน จึงได้พัฒนาโครงงานให้สอดคล้องกับคุณธรรมอัตลักษณ์ ซึ่งในปีการศึกษา 2566 พบว่า โครงงานดังกล่าวสามารถสร้างคุณธรรมอัตลักษณ์ให้นักเรียนได้ การประเมินคุณธรรมอัตลักษณ์ 1. นักเรียนร้อยละ 93.75 มีวินัย สามารถเข้าแถวเป็นระเบียบ แต่งกายได้ถูกต้องตามระเบียบ เป็นผู้มีความสุภาพ มีกิริยามารยาทที่ดี มีสัมมาคารวะ เรียบร้อย อ่อนโยน ไม่ก้าวร้าวรุนแรง 2. นักเรียนร้อยละ 97.66% มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเอง และตรงต่อเวลาในการร่วมกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน 3. นักเรียนร้อยละ 100% ดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทำการปลูกผักสวนครัวเพื่อใช้ประกอบอาหาร ส่งต่อโครงการอาหารกลางวัน มีความประหยัดรู้จักเก็บออมใช้สิ่งของให้เกิดประโยชน์ คุ้มค่า ไม่ฟุ่มเฟือย 4. นักเรียนร้อยละ 95.31% มีจิตอาสาในการช่วยเหลืองานของโรงเรียน คำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าส่วนตน 5. ร้อยละ 100 มีความซื่อสัตย์ รับรู้หน้าที่ของตนเอง ไม่ใช้เล่ห์เหลี่ยมกลโกงทั้งทางตรงและทางอ้อม ปัจจัยความสำเร็จ 1. ผู้บริหารมีกระบวนการในการดำเนินกิจกรรม สามารถติดตามได้อย่างทั่วถึงและเป็นแบบอย่างที่ดี 2. ครูเข้าใจแนวทางในการปฏิบัติงานอย่างเป็นขั้นตอน และสามารถนำความรู้ที่ได้ ไปปรับใช้ในการดำเนินงาน ทั้งยังกำกับติดตามและดูแลนักเรียนอย่างใกล้ชิดและสม่ำเสมอ 3. นักเรียนปฏิบัติหน้าที่ของตนเอง และส่วนรวมด้วยความเต็มใจ 4. กลุ่มนักเรียนแกนนำปฏิบัติงานอย่างเป็นระบบ 5. ชุมชนพึงพอใจในพฤติกรรมของนักเรียน และมีส่วนร่วมในกิจกรรมของโรงเรียนมากขึ้น จากการปฏิบัติโดยใช้แนวคิดหลักการ รูปแบบ และวิธีการที่หลากหลายในการปฏิบัติ ดังข้อความที่ว่า คุณธรรมทุกพื้นที่ ความดีทั้งโรงเรียน นักเรียน คณะครู ชุมชน สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และภาคภูมิใจที่โรงเรียนบ้านขุนหาญ เป็นหนึ่งในโรงเรียนโครงการกองทุนการศึกษา โรงเรียนเล็กหรือใหญ่เป็นไรเล่า ถ้าครูเอาใจใส่ได้ทั่วถึง พบครูดีทีไรใจคะนึง ว่าเมืองไทยได้หนึ่งโรงเรียนดี โดยหม่อมหลวงปิ่น มาลากุล
แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธาน สานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง